สายบันเทิง ครัวน้ารามน้าราม อ่าน้ารามจะแกงผักกาดครับ แกงผักกาดอ้อยจิ้นเห็นหน่อย จิ้นควายจิ้นควาย แกงผักกาดในบ้านกันหา ในบ้านกันหา ล่างอยู่ น้ารามไปตำน้ำพริก มีมีมะแคนข่าจะไคร้หอมขาวหอมแดงแล้วก็พริก ครับ ขาดบ่ได้สักหน่อยกะ ปลาห้าน้ารามครับ ตำน้ำพริกเลียกแล้วครับ เอาปลาห้าน้ารามลงไปเลยหนึ่งช้อนตวง เน้นย้ำปลาร้าน้าราม อ่าปลาห้าตีน้ารามบดมากับมือนะครับ ครัวน้ารามน้าราม ปอครับปอห้ามันเหลวอยู่ละ อ่าตำน้ำพริกเรียบร้อย ตอนนี้เขาก็เอา มาพัดมาคั่วมาคั่วกับหมูกัน เดี๋ยวกับจิ้นกัน เอามาคั่ว เอามาคั่ว กับจิ้นมันเข้ากันหอมๆ อ่าคั่วมันหอมๆ คั่วมันหอมๆ นะครับได้ตีแล้ว น้ำล้างครกสับเลยชุ่ม อัดไฟเต็มที่นะครับนี่ ทำให้จิ้นมันสุกก่อน แกงใส่ผักกาดคิว เหมาะขนาด ครัวน้ารามน้าราม อัดไฟเต็มที่แล้วครับ แกงผักกาดใส่จิ้นเขาไปใส่จิ้นนักครับ เขาเอากลิ่นผักกาดด้วยมันจะมีความหวานของผักกาด นี่เอากลิ่นขาวมันไปไหนกลิ่นจะมีปลาเลิกอ่ะ เอ๊ะจิ้นเพื่อนมันจิ้นนี่ เอาใส่น้อยเดี๋ยวเอาละ อ่าช่วงที่ล้อจิ้นสุกนี่ก็อย่าปาไปพอส่วนผักกาดเนาะ ผักกาดปลูกเองครับ โอ้ฝนอ้อยละ ฟักไม่ใส่ยาหน้าฝนดูต่าง เนี่ยน้ารามวานไว้นี่นี่ ผักกาด แม่นดึงนั่นเนี่ย เราหันผักกาดก็ป๊าดแม่นดึงนั่นวะเนาะ ผักกาดนี่มะเขือมะเขืออันนี้ก็มีนี่ มะเขือมึน ส่วนผักกาดน้าราม วานไว้หลังบ้านนี่ มา แม่นดึงนั่นผักกาด ผักกาดคิว นี่มะเขือเจ้าพญาก็ละออกกันอ่ะ พริกก็บ่ต้องได้ชื่อ พริกได้ขี้หนูก็มี อันนี้สวนน้าราม มะเขือเจ้าพญามะเขือแจ้ นี่มัน ได้ขี้หนูแต้นะนี่นะ ขี้หนูแท้ ภูมิใจเสนอ <laughs> หอมแป้นเปอะ จันจ้อก็ยังมีเลย จันจ้อ ผักไผ่ เหมาะๆนั่นน่ะ สวนน้าราม ปอดตตั้งนี่จำลำเป็นเกินชั่วโมงแล้วครับ ได้ตีละเอาผักกาดลงไปเลย ผักกาดคิว นี่ ผักจากสวนหลังบ้านครับ หวานจวักผักใหม่จ้ะนะ หวานจวัก ใส่ผักเยอะๆ เดี๋ยวมันจะหยอบคนเดียวมันครับ เดี๋ยวมันก็จะยอบลงคนเดียวมัน เหมาะ ใส่จิ้นน้อยเอาละ ใส่เอาความขาวมันบ่ได้ เอาละครับปิดแก๊สครับ สุกละ ตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟ แกงผักกาดกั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 ดคิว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  อ้าวเรียบร้อยครับ แกงผักกาดคิว อ่ะยกไปเสิร์ฟ ครัวน้ารามน้าราม ว้าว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 แกงผักกาดใส่จิ้นควาย ปะตะระเหมาะขนาดปุ๊สุนบุญ ผักกาดจากสวนหลังบ้าน อันนี้ออมน่องตุน ออมน่องตุนครับเจ๊ใหญ่แบ่งมา อ่ะลุย โอ้วันนี้ต้องฟ้าเป็นน้ำจิ้วฟึ ฝนตกฝนอ้อยนะมาเดี๋ยวนี้ อ้อยน้อยๆนะ จดแกงผักกาดดีกว่าครับ แกงใส่จิ้นควายมัน น้ำลายปุ๊เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ เหมาะ เข้ากำพร้อม เข้ากำพร้อม <laughs> ออมน่องตุน ออมน่องตุน บ้านเจ๊ใหญ่แบ่งมา อืม เหมาะ อร่อยเลย ครัวน้ารามน้าราม อร่อยไหมครับ